วันนี้พี่อนิกกับแม่ตู่จะมาเล่านิทานกัน นับสามแปลงเป็นลิงจ๋อ แปลงร่างกลับเป็นตัวเอง เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งจัดไปจัดไป
I am Uni
สวัสดีค่ะ แบะ วันนี้พี่อนิกกับแม่ตู่จะมาเล่านิทานกัน นิทานไว้ นิทานวันนี้เรื่อง แปลงร่าง อะไรเอ่ย แปลงร่างตะเนว ลูกกวางกระจิบลูกกบนกแก้วมาคบยืนข้างกุ๊กไก่ ห้าตัวหัวเราะเสียงดังมามาติ้งต่าง แปลงร่างกันไหม นับหนึ่งแปลงเป็นนกน้อย นับสอง อ้ออ๋อย แปลงเป็นช้างใหญ่ นับสามแปลงเป็นลิงจ๋อ นับสี่อ้ออ๋อ แปลงเป็นคอควาย นับห้าแปลงเป็นลูกหมา นับหกอะอาแปลงเป็นกระต่าย นับเจ็ดแปลงเป็นหมูตุ้ย นับแปดชะอุ้ย แปลงเป็นม้าลาย นับเก้าแปลงเป็นแมวเหงา นับสิบอ้าวแปลงเป็นอะไร แปลงเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แปลงร่างกลับเป็นตัวเอง เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งจัดไปจัดไป เลิกแล้วบ้านใครบ้านมัน ทุกตัวถึงบ้านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เป็นลูกดีกว่าละหนอหอมแม่กอดพ่อชื่นใจชื่นใจ เดี๋ยวนี้คะ เดี๋ยวนี้ค่ะแม่เล่านิทานจบแล้วค่ะ ตัวอะไรอะตัวอะไรพี่อันนี้ว่าตัวอะไรนี่ ควาย เพื่อนๆเขาเล่นกันใช่ไหม แปลงร่างกันใหญ่เลย แปลงร่างกันทุกตัวเลย นี่เอาควายเหรอ อ่ะพี่อันนี้กับแม่ตู่ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง I am Uni ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายบาย เดี๋ยวหนังสือขาด บ๊ายบาย